คุณกำลังฟังรายการข่าวเด่นประเด็น IOC ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลแนะนำรายการได้ที่ 074 721 535
คุณผู้ฟังคะอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาฝากกันในรายการข่าวเด่นประเด็น IOC ประจำวันนี้นะคะคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบเงินกู้ช่วยเหลือ4โครงการส่งเสริมมาตรการการลดค่าครองชีพกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ส่งเสริมรักษาระดับการจ้างงานด้วยนะคะโครงการแรกอะไรเอ่ยโครงการแรกก็เป็นการเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนระยะที่3อนุมัติช่วยเหลือซื้อสินค้าเพิ่มเติมอีก300บาทนะคะมีผลตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม 2564 ซึ่งจะทำให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใน2เดือนนี้นะคะจากเดิมที่จะได้200บาทก็เพิ่มเป็น500บาทต่อเดือนและผู้ได้รับสิทธิ์กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 13.6 ล้านคนด้วยกันค่ะ มาดูโครงการที่2กันบ้างค่ะโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษจากเดิม200บาทก็เพิ่มเป็น300บาทนะคะในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ก็จะได้รับ500บาทนะคะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้พิการที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตนะคะจำนวน 2.3 ล้านคนค่ะโครงการที่3คนละครึ่งเฟส3เดิมทีรัฐบาลอนุมัติให้คนละ 3,000 บาทและก็อนุมัติเพิ่มอีก 1,500 บาทรวมเป็นเงิน 4,500 บาทนะคะเริ่มใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส3ที่จะได้รับเพิ่มก็คือพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้นะคะหรือว่าจนกว่าจะใช้สิทธิ์เต็มวงเงินนะคะโครงการสุดท้ายค่ะที่อนุมัติเงินกู้เพื่อช่วยเหลือในส่วนนี้ก็คือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เติมวงเงินใช้คำนวณ e-voucher ที่ได้ 60,000 บาทรวมกันได้คนละไม่เกิน 7,000 บาทนะคะ คณะรัฐมนตรีก็ได้ปรับวงเงินที่คำนวณได้นะคะเป็น 80,000 บาท e-voucher ต่อคนจะได้รวมไม่เกิน 10,000 บาทนะคะก็เป็นการเพิ่มกรอบวงเงินในส่วนนี้ทั้ง4โครงการนี้ค่ะคุณผู้ฟังจะส่งผลให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นตัวและก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนรวมไปถึงผู้ประกอบการให้สามารถลุกขึ้นได้นั่นเองค่ะ
ติดตามประเด็นข่าวตามนโยบายศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ศูนย์ IOC โดยฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลและบริหารประเด็นส่วนปฏิบัติการและบริหารข้อมูลข่าวสารสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ในรายการข่าวเด่นประเด็น IOC ทางสวท.สตูล FM 95.5 เมกะเฮิรตซ์ 99.5 เมกะเฮิรตซ์ และ AM 1206 กิโลเฮิรตซ์ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 14:15 น. ถึง 14:30 น. แนะนำรายการได้ที่ 074 721 535